อุ้ยสวัสดีค่ะ อุ้ยแบบว่ายามแล้งอากาศหนาวๆเราต้องแก้หนาวด้วย เมนูเย็นๆจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งเมนูอีหยังเย็นๆอุ้ยเมนูเย็นๆก็คือ น้ำปั่นนี่จ้า เยอะเฮอ เฮ้อ อุ้ยพนักงานสาวแบบสวยแฮง
핑크
เจ๊สั่งให้น้องด้วยนะ
เออยกยกที่แท็กซี่เกียว เกียวแท็กซี่ อ่ะ 아 เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
เออ
นี่ <laughs>
อืม บาท
อุ้ยแบบอิปโยสวยมากเลยจ้ะ
เอาไหมเนี่ย
เอา เอาให้น้องด้วย
โอ้ยเจเจ กี่อันสั่ง
อืม
อืมกูบอกเจเกมจี้บักฮา
เจ๊เจ๊จ่ายให้น้องก่อนนะเดี๋ยวน้องเอาตังค์ให้ อุ้ยพนักงานแบบหนาฮักแฮงจ้า นี่แหละจ้าเมนูแก้หนาวก็คือน้ำปั่นนี่เอง
เอาไปก่อนเดี๋ยวจะได้ให้เท่าไหร่
เจ๊สั่งเมนูหยังเจ๊ อุ้ยเบิ่งติล่ะเมนูน่ากินแฮงเจ๊สั่งอันใด
ทูทู ช็อกโกแลต ช็อกโค ช็อกโกแลตไข่มุก
อ๋อ
ช็อกโคลาเต้ มันมันเรียกเมื่อกี้
อ๋อช็อกโกแลตนี่แหละจ้าราคา
เท่าไหร่เจแล้วเท่าไหร่วะ
นี่อันนี้มันจะเป็นราคามันใช่ไหมเจ๊
มาการองน่ากินนะ
มาดูดิ อุ้ยน่ากินมาก อุ้ยมาการอง โอ้โหยชิ้นละสองพัน
อันที่สองอันที่สามไง นี่
โอ้โหยไม่แบบแบบน่ากินอ่ะ อุ้ยไปตาซื้อไปกินแฮงเลยอ่ะ นั่นอ่ะ โห ชิ้นละสองพันกับประมาณ เออบ้านเฮากับประมาณ หกสิบบาท เนี่ย อันข้างล่างเนี่ยชิ้นละสามสิบบาท อ๋อ
เฮ้ยขอให้ใส่ถุงใส่เลย
ไม่รู้อ่ะ นี่ไงเจ๊มันมีที่คีบ
이걸로 마카롱 เน่เน่เน่
อ่ะ อ๋อเขาให้เอาดิบแล้วก็ใส่ถุงเลย
อืม หนูเอาแบบไหนอ่านไม่ออกนี่ใช่ช็อกโกแลตปะลูก
เออ
เนี่ยฉันจะเอาอันนี้เป็นตะแซบ
สีชมพูนี่อะไรนี่
ไม่รู้อันนี้สีชมพูฟ้าหรือเป็นมิ้นท์ว่าอีดอกเป็น
อันไหน
ปองเอาสีอะไรปอง
มิ้นท์ป่าวะ
คุณแม่นะพี่ไปแล้วลูกคุณแม่เอาลายสายลุง
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น
หรือจะเอานี้คุณแม่เอานี่คุณแม่เอานี่
โกโก้เจ๊
คุณแม่เอานี่
เอาเอาแม่
นี่โกโก้
หนูเอาโกโก้ดีกว่าอันนี้อะไรอ่านอ่านอะไรลูกมาอ่านแม่ดู
อันนี้โกโก้ ไหน พุกหยุกคืออะไรไม่รู้อ่ะ
คุกกี้ป่าวะ
แต่ แต่มันเคลือบช็อกโกแลตแม่
คุณกวางนี่แหละไม่เหมือนเพื่อนจะได้ลองได้หลายอย่าง
พุกหยุก พุกหยุกคืออะไรเหมือนนมไหม
นมช็อกโก้ป่ะลูก
เออ
เออน่าจะใช่ไหม
อ่ะแม่นมช็อกโก้เนี่ย
ปองเอาไหน
น้องเอา
เอาแบบไม่เหมือนกันจะได้ชิมแบบหลายรส
ได้ช่วยกันชิม
โอริโอนี่ไง
โอริโออ่ะ
โอริโอ
โอ้เอาโอริโอ
เปิดกลับไปอันนี้คืออะไรลูกอ่านดูอันนี้คืออะไร
นี่
หนูหนูเอานี้ก็ได้หนูเอาเอง
อันนี้คืออะไร
ทอง
ช็อกโกแลตเรากินบ่อยแล้วลูกเปลี่ยน
ดือทาคืออะไรไม่รู้อ่ะ
เอาอันในใหญ่
นี่
เออ
อ๋อหน้าใหญ่นะมึงอ่ะ
อุ้ย
อื ม
เอาพี่เอาพี่ใหญ่เงิน
แต่ข้างบนสอง
โอ้โหบ้านเรา
คือเอา
บ้านเราเขาขายชิ้นละเท่าไหร่อันนี้ชิ้นละสามสิบบาท
บ้านเราสาม
ใช่ไหมเจ๊
บ้านเราบ้านเราก็แพงลูกมากระลอง
อืม อุ้ยเจ๊ไหนดูดิ
ขายไม่แพงเนาะ
ใส่ถุงน่ากินมาก โอ้ โอ้โหดูแก้วใหญ่มาก ดูดิ โอ้โหแก้วน้ำปั่น
เธอมันได้ใส่ให้เราก็ไข่มุกไข่แตก
แบบใหญ่มากค่ะทุกคน
ไข่มุกได้ใส่ให้เราหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
ไม่ได้ใส่ก็ช่างมันเถอะเธอเมื่อกี้ทีละสามพันเก้านั่นแหละ
ค่ะ เออ
จบ
ก็พูดสื่อใจไปตั้งนาน
ที่บอกอุตส่าห์ทำให้ดู
เนี่ยพนักงานสวยมากเลยค่ะ โอ้โหแก้วใหญ่มาก นี่แหละจ้าเมนูดับหนาวเมนูแก้วหนาวใช่ไหมคนเกาหลีเขาชอบกินเนาะแก้วหนาว
อัน อันซีอ่ะ อืม
แหม
อ่าแก๊งแว้นมอไซค์มา
ไปแล้วจ้าเดี๋ยวพบกันใหม่เด้อจ้า บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย เจ๊บ๊ายบายเจ๊บ๊ายบาย ว่าอันปิงปองไปซื้อมาเมนูอันแก้หนาวก็คือน้ำปั่นกับมาการองจ้ามาการองเห็นสามชิ้นนึงสิก็แพงนะคะตกไปชิ้นละสามสิบบาทเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งหนึ่งพันวอนกับประมาณสามสิบบาทบ้านเฮานะจ๊ะกับประมาณ เออเป็นเก้าสิบบาทป้าดเก้าสิบบาทอยู่บ้านข่อยบ่กล้าซื้อเด้อจ้าอันนี้อันนี้อันนี้อยู่เกาหลีซื่อ
หัวเราะเดี๋ยวเขา
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่รสนี่ปิงปองเลือกกันเนี่ยเนี่ยอันเขาเอิ้นรสเนี่ยว่าโอริโอ
โอริโอ
อุ้ยแบบบ่กล้ากินครั้งแรกเลยนี่ที่กินมาการองแม่ ครั้งแรกในชีวิต
เสียงหัวเราะไปแต่เขา
อีหลีเด้อเจ้บ่เคยกินแหม อุ้ยแบบแบบเบิ่งว่าแบบอุ้ยนุ่มแฮง เอ้ยมันบีบ่ออกแหมเบิ่ง ป้าข้างในมันเป็นจังซี่ติอุ้ยบ่เคยกินมาเทื่อแหมต้องต้องกินเบิ่ง
กล้องไว้ซูมหน้าเลย
อืม แซ่บหลายมันออกแบบแข็งๆมันก็แปลกๆเออกรอบๆแล้วก็มันเหมือนน้ำตาลเคลือบข้างนอกแม่เจ๊
กรอบอืม เออ
อืม
แม่นบ่
หวานหวานกับคือ
อืมอืมอืมข้าง
อืม
นั่นล่ะ
ในก็จะเป็นไส้
แข็งไหม
บ่อ้ายมันมันก็นุ่มแต่แบบว่าข้อยบ่เคยกินแหมครั้งแรกในชีวิตเลย
อืม
มันก็สิ
มันเป็นยังซี่สิ
นี่ติเขาเอิ้นมาการอง
อืม
เฮ้ยบ่ได้เงินข้อยอีกเด้อเทื่อสองแต่มันแซ่บอยู่แต่แบบว่าข้อยว่าซื้อขนมอื่นแซ่บกว่า
เออ
กินไม่เป็นเนาะ
อืม แม่นมันกินบ่เป็น กินน้ำปั่นดีกว่า รสอื่นบ่ซิมเด้อเพราะว่าปิงปองบ่มักค่ะมันมันบ่แม่นอันสไตล์ปิงปองแหมสไตล์ข้อยมันต้องปลาแดกปลาร้าประมาณนี้ <laughs> เนี่ยน้ำปั่นแก้หนาวสิบอกว่าสั่งแม่ค้าผู้งามๆไข่มุกผัดเอาตอนไข่มุกก็บ่มีแหมพี่น้องเบิ่ง ซิมมึง อุ๊ย แบบยังแซ่บเลยอะแก้วหนึ่งเนี่ยสามพันเก้าแล้วค่ะก็ตกไปประมาณเกือบ เกือบประมาณ
ร้อย
ร้อยกว่าบาทเนาะพี่เนาะ
ร้อยบาทร้อยบาท
อืม
เออร้อยกว่าบาท
ประมาณร้อยสิบบาทนะ
อุ๊ยเบิ่งแก้วแบบใหญ่แฮงเบิ่งอ่ะใหญ่ส่ำหน้าอันคนถือเลย
พันพันซีซีอ่ะ
อุ๊ยแต่แซ่บแฮงอีหลีค่ะแซ่บเนี่ยร้านนี้ร้านนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งพันซีซีเนาะเจ๊เนาะ
พันซีซี
อ่า
ไปหาซื้อ
คอฟฟี่
พัน
ได้เด้
เออ
ซีซี
อจ้าในอันในเกาหลีเด้อเฉพาะคนในเกาหลีแซ่บอีหลีได้หลายถูกพร้อมจ้ะ อืม ปิงปองขอตัวไปแซ่บเดี๋ยวกันเด้อค่ะเด็กก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับอันซับตะไคร้ให้ปิงปองแหน่เด้อจ้าไปเด้อเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า